อ้าววันนี้วันลอยกระทงนะคะ แม่กระต้อยกับพ่อคำคูณก็ได้ลอยกระทงแล้ว ที่บ้านไร่ไปนาของเรานะคะ ขอให้มีความสุขสว่างไสวร่มเย็นเป็นสุข ค่ะ ลอยกระทงเป็นประจำวันทุกปี ประจำปี <laughs> เอาไปโน่นเลย <laughs> โอ้ย อ้าวแม่กระต้อยก็อยากจะถ่ายว่าวันนี้เราลอยกระทงแล้วกับพ่อ พ่อยืนอยู่นี่เตรียมการ อ้าว อ้าว
วันนี้เราลอยกระทงแล้วนะครับ
จ้า
สวัสดีครับพี่น้องมาร่วมลอยกระทงกัน เราก็เหมือนเดิมทุกปี ลอยกระทงที่บ้านนะครับลอยกระทงในบ่อน้ำ ในอ่างบัวนะครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ขับรถไปวนดูด้านนอกแล้ว
อ้าวกระทงพ่อ
อ้อม
<laughs>
เปิดกระทง
สาธุจ้า
เปิดกระทงตะแคง